เราจะมาซื้อของทำอาหารกันนะคะ อืม ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานทุกคน เราก็กลับมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราไปนอนคิดคอนเทนต์ แล้วเราก็เพิ่งนึกออกนะว่าทำไมเราไม่ลองเปิดใจหาคนไทยที่อยู่ที่นี่มาเป็นเพื่อนเพิ่มนะคะ โอเค วันนี้นะคะนุ่นก็เลยจะไปเที่ยวกับคนแปลกหน้าหนึ่งวันหลังจากที่เราประกาศหาใน ไอ จี นะคะว่าใครคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วว่างพร้อมที่จะไปเที่ยวกับเราหนึ่งวันบ้างนะคะ เราก็ได้มาแล้วสองคนนะ จะบอกว่าโลกกลมมากเพราะว่าสองคนเนี้ยเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีคนหนึ่งในเนี้ยรู้จักกับอายุมิที่เป็นเพื่อนพี่นุ่นที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะนุ่นให้โจทย์เขาง่ายๆก็คือให้เขา plan เลยว่าเขาจะพาเราไปไหนนะคะ ก็เราลงไปรอเขาข้างล่างกันดีกว่าค่ะ ตื่นเต้น นี่น้องมาแล้วนะคะ ก็มาจอดรอเราเลย แต่ว่าอายุมิยังไม่มานะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้องนัท
ชื่อนัทเอ
เออ
เค เอ อะไรคะ
ชื่อเนตัน
<laughs> ทุกคนต้องมี เอ เค เอเพราะว่าชื่อไทยมันทำไมคะ
ใช่
เขาเรียกไม่ถูก
ไม่ถูก
จะบอกว่าน้องเนตันตามเราอยู่ด้วย กี่ปีแล้วคะ
หมูหลายปีมากตั้งแต่ Socialcam สวัสดีชาวโซเชียลมีเดีย
แปด น้องบอก <laughs> เดี๋ยวเรารออายุมินะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตลาดไทยกันใช่ไหมแพนวันนี้มีอะไรบ้างคะ
มันมี
เดี๋ยวต้องไปเติมแก๊สก่อน แล้วก็อาจจะไปตลาดเกาหลีด้วย จะไปตลาดไทยด้วย
เออพาเราไปตลาดไปช้อปปิ้งตลาด
ไม่เลย ได้
จะบอกว่าน้องเนตันเนี่ยอยู่นิวยอร์กมาสี่ปีนะคะ แล้วก็ย้ายมา แอล เอ หนึ่งปีนะจ๊ะ
วันนี้รับบทเป็นแม่สีเรือนเน
เออ จะทำอะไรให้พี่นุ่นกินวันนี้
อันนี้ก็เอานี้ดีกว่าแบบทำยังไงมัดใจสามีเออ
หา อย่างนั้นเลยเหรอ
จะเข้าเรือนแล้วเนาะเออแต่ยัง
เออเลิศ เลิศไม่ไหว โอเคไป โอ้ today you so kawaii ไปจ้า
บาย
จะบอกว่าน้ำมันที่เนี่ยแพงกว่าที่ไทยอีก แต่ว่าค่าครองชีพเขาอะก็คือสมเหตุสมผลไง จะบอกว่าช่วงที่มีสงครามอะน้ำมันก็จะขึ้นแบบเป็นปกติทั่วโลกนะ
ใช่ ตอนนี้แกลลอนละหกเหรียญรถหนูยี่สิบห้าแกลลอนก็
โอ้โห จุกไม่ไหวค่ะ
เดี๋ยวลองดูว่าจะเท่าไหร่วันนี้ เพราะว่าน้ำมันเกือบจะหมดถังละ
เออ แพงมาก
จากสี่เหรียญก่อนสงคราม
อืม
หลังตอนนี้ ตอนเดินไม่สงคราม
we talking about gas
เออแพงมาก
sorry แพงมาก
แพงมาก ทุกคนอันนี้คือร้านแบบเป็นร้านเกาหลีนะคะใน แอล เอ โคตรของโคตรน่ารักเหมือนไปเกาหลีเลยอะดูดิ คือทุกอย่างอะเกาหลีมาก บี ที เอส My God อันนี้คือผ้าคาดผมนะคะ ตอนแต่งหน้า น่ารักอะอยากได้อะคนอันนี้คือหายากมากที่ไทย ที่นี่ก็คือมีทุกสีเลย เหมือนช็อปรวมของเกาหลีอะที่สุดสาวที่สุดดรจาร์ดดีมาก แล้วเมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรนะ
ไม่ต้องซื้อแบบแผ่นเดียวซื้อเป็นกล่อง
ฉีดยาเก่ง นี่พี่นุ่นชอบสูตรนี้นะคะ เป็น Vital Hydra ช่วยในเรื่องของเรื่องชุ่มชื้น กล่องหนึ่งมันจะมีห้าแผ่น
ห้าแผ่น
แล้วก็อันนี้คือ Firming นะคะ ชอบสองสูตรนี้ โอ้อันนี้คือน่าลองมาก ใครเคยลองมั้งอะเป็น hair pudding color มันคืออะไร มีทุกอย่าง เลิศไม่ไหว ทุกคนให้ดูอันนี้คือ K-Town นะคะ ก็คือแบบมีร้านอาหารด้วย มีอะไรด้วย feel แบบ J Avenue บ้านเรา แล้วก็จะมีแบบร้านเครื่องสำอางหลายๆร้าน คิดถึงเกาหลีมากเลยอ่ะ เราจะมาซื้อของทำอาหารกันนะคะ ในเวิร์กเนี้ยมันมีซูเปอร์แบบของคนเกาหลีด้วยอ่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าซูเปอร์เกาหลีเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง วันนี้น้องจะทำอะไรให้กินคะ
วันนี้เราจะทำสเต็กให้กิน แล้วพี่นุ่นก็จะทำแซลมอนให้กิน
อ่าแซลมอนดองต้องมา
แซลมอนดองในตำนาน
แต่จังเมียนก็ต้องเข้า ทุกคนชอบกินอันนี้มันเป็นปลาแผ่นน่ะ เป็นเหมือนลูกชิ้นปลา
จับเจ
จับแจ ก็คือเกาหลีเลยอะเหมือนอยู่เกาหลีอะทุกคน แต่ว่าราคาไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือน
ราคาพุ่งสูงทะยานอยู่นะ ที่นี่จะมีมะนาวสองแบบนะคะ ก็คือ lime กับเลมอนเนาะ ถ้า lime เนี่ยจะคล้ายบ้านเรามาก แต่เปลือกหนากว่านะคะ แล้วก็ลูกใหญ่กว่า แต่ว่าน้ำเนี่ยจะพอๆกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นเลมอนเนี่ยน้ำจะเยอะมากนะคะ แต่จะไม่หอมเท่า lime เวลาที่นุ่นทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเพื่อที่จะไม่เปลืองนะคะ ที่เนี่ยนุ่นจะใช้ทั้งสองอย่างเลยผสมกัน เพราะว่าเราก็จะได้ความหอมจาก lime ด้วย แต่เราได้น้ำจากเลมอนเนาะ กระเทียมแบบปอกแล้วนะคะ นี่นุ่นชอบมากก็คือไม่เสียเวลา เราก็จะซื้อเนื้อหมูแบบอย่างนี้ไปเลยนะคะ คือเขาแบบหั่นมาอยู่แล้ว
How many people are we cooking for today?
ก็ประมาณสิบแปดคน ถ้ากินหมดนี่นะ แต่ว่ากินกันห้าคนค่ะ
คนละกล่อง คนละกล่อง
เออ ไม่พอค่ะ
เอาเอานี้สองอันได้สองอันเริ่ม
ได้ เริ่ม ทุกคนที่นี่มีเถ้าแก่น้อยขายด้วยอะที่สุดปะทุกพื้นที่มีเถ้าแก่น้อย กิมจินะคะ ที่นี่มีกิมจิให้เลือกเยอะมาก โอ้ my god สารพัดกิมจิ ขนมเกาหลีอะไรก็มีหมดเลยอ่ะอลังการมาก มีเบนโตะด้วยทุกคน น่ากินมากทุกคน black sugar boba ไอศครีมนะคะ สุดๆ นี่นะคะก็เป็นของที่เราซื้อนะ กินห้าคนนะ เหมือนกินแปดร้อยคน
No no no
เยอะมาก อย่าช้อปปิ้งตอนหิว เย้ โอเค next station นะคะ เราจะไปไทยซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
กินนะคะ
อันนี้คือสมาชิกอีกคนหนึ่งนะคะ น้องมะพร้าว
ตกใจเมื่อกี้เห็นงัดอะไรขึ้นมา
คนนี้เขา request แซลมอนดองมา เพราะเขาบอกว่าดูทุกคลิปที่พี่นุ่นทำหรือกินแซลมอนดอง เขาอยากกินฝีมือพี่นุ่นมานานแล้ว เดี๋ยววันนี้จะทำให้แบบแซ่บๆเขาเขินเป็นไรอะ ขาเขินคือแบบบิด นี่ทุกคนเราจะมาตลาดบางรักกัน เป็นครั้งแรกของนุ่นเหมือนกันที่มาตลาดบางรัก ทุกที่จะไปสีลมนะ แต่ว่าน้องบอกว่าน้องจะมาซื้อที่นี่ ว้าวรากผักชีค่ะ เออสองอันพอ
มีสองอันพอแล้วพี่นุ่นใช้น้ำปลา
น้ำปลาอันนี้ก็ได้นะสามปูอ่ะ มีปะนั่นไง I love มันอร่อยมาก
อืม
น้ำตาลมะพร้าว น้องบอกว่าขนมจีนยี่ห้อนี้อร่อยมาก มันเป็นขนมจีนแบบที่ต้องเอามาต้มนะทุก
ใช่ถามถึงห้านาทีก็กินได้เลยอ่ะ
แล้วเธอ แล้วเธอให้ดูแบบกลับหลังอะ กลับด้าน
เออ <laughs> แบบนี้
Me and all my Thai favorite Thai snacks.
เออ
เออ
<laughs> All my favorite.
นี่ดูเถ้าแก่น้อยเล
Oh, I love this one so much. It's so good.
นี่เขาบอกชอบมากเลเมี่ยง
My favorite.
เลเมี่ยง
So yummy.
เราน้ำลายแตกกับสิ่งสิ่งนี้มาก ที่ไทยยังแบบหากินยากอะมะยมดองจัดไปเรียบร้อยแล้ว ยืนเปรี้ยวปากอยู่กับเย็บเท้าเมื่อกี้
ใส่ปลาร้านิดๆใส่ปลาร้านิดๆแซ่บเวอร์
ปลาร้าพริกป่นชูรสหน่อยๆทุกคนดูแดด แอล เอ ดิ สวยเหมือนรูปภาพเลยอะ
ห้อง
เออ
เล ย
อู้ อู้ ห้องสวยสุดๆ Oh my god Look at the view so good งานเป็นสัดส่วนมากนะคะ ทีมก็คือคนนี้ล้างผัก คนนี้หั่นแซลมอนนะคะ แล้วก็อายุมิแกะพริกเฉย บอกให้เขาแกะสามสิบห้าเม็ดเขาก็นับอยู่นะนับเม็ด เออ
ซาซิมิเบย์
น่ากินมาก ตบมือให้ทุกคน ขำมะพร้าวอ่ะมะพร้าวคือไม่มองอย่างอื่นแล้วไม่คุยกับใครเลย
ไม่คุย เรามาเพื่อสิ่งนี้
นี่ทุกคนเราจะนั่งกินตรงนี้แบบพรีเมียมมากวิวก็คือแบบตึก แอล เอ เอยใดนะคะเวอร์เวอร์สุดๆว้าวจริงจังมากสาว
อืม
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
มีแคมปิ้งวันนี้เรามาแคมปิ้งเอ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เป็น
เป็นเพื่อนใหม่ที่ปังสุดๆหล่อนพอเสียงมาแล้วแบบ
ยินดี ยินดีที่ได้รู้จักเลิศมากเสียงเลย่
มันใช อ่ะ ว้าว
ถ้าทำให้มีไฟได้วิถียูทูบเบอร์
ยายนัท วิถียูทูบเบอร์มากเขามี ring light เออวิถียูทูบเบอร์เลือกสีไฟได้ด้วยนะแล้วเอาเหลืองๆหน่อยเออจะได้ดูน่ากิน
เนอะโทษอบอุ่น
เอออายุมิงง
พูด
อืม
Welcome to แอล เอ ค่ะ
โอ้ thank you ค่ะ Cheers cheers โอ้
Welcome to แอล เอ ค่ะ
อืมอร่อยมากและวินาทีที่พราวรอคอยก็มาถึงเออ
เออ
อืมอร่อย
อืม
น้ำตาจะไหลเดี๋ยว
น้ำตาจะไหล
จริงจริงเหรออ่ะจิ้มน้ำจิ้ม
อ่ะมา อืม
อืม
พอได้ไหมเพื่อนคนเนี้ย
You like it?
จริงปะเนี่ย
อร่อย ก็อยากกินมานานแล้ว
อ๋อเขาจะร้องไห้อ่ะ ญี่ปุ่นก็มาลองแซลมอนดองนบลัก อืม What is good?
Really, really good.
อืม
เออ
ญี่ปุ่นแล้วก็ฝรั่งต่อ
Oh my God, that is great.
What? อิ่มมาก
But it's good, see?
แล้วก็นั่งกินสาหร่าย เล่น
And when, see, that's why.
ทุกคนเรากินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปบนดาดฟ้ากันนะ เพราะว่าอายุมิอยากถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบถ่ายรูปเปิดแฟลชเพราะว่าดาดฟ้าที่นี่คือสวยมาก น้องเขา represent มานะจ๊ะ ว้า ว
Welcome to our top.
ว้า
I have more of that size.
วว้าว So good ถ้าที่พานมีแบบเนี้ยกูผอมแน่นอนค่ะ เนาะแต่ต้องอากาศอย่างนี้เท่านั้น เราจะมาแช่น้ำร้อน bathtub กันนะคะ ว้าวสำหรับวันนี้ดีใจมากที่ได้รู้จัก ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากที่ได้รู้จัก หลังจากวันนี้จะคบกันต่อไปไหม
ขอตอบไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปทำแซลมอนให้กินอีก
เออดีใจนะ ที่ได้แบบรู้จักเพื่อนใหม่
ขอคิดดูก่อนไหม
หา
อ่า
กูถ่ายใกล้เลยนะ คิดดูก่อนนะกูถ่ายใกล้เลยนะ งั้นเดี๋ยวให้สองคนนี้ปิดคลิปให้เลยอะ
ตาย
ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
เออ
สวัสดีก็ขับไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะชาวโซเชียลแสง
<laughs> บ๊ายบาย อายุมิบ๊ายบาย บาย มาเอาซีน